โอเค
โอเค เอ้ย โอ้ เสียงเจ๊โซดาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย แซวแซว โอ้ หน้าเมือกแท้ล่ะ เพิ่งมาแต่เฮ็ดงานครับพี่น้อง อ้าว <laughs> เปิดคลิปมาปานคลิปเกาหลีเฮ็ดกินนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial ครับ มื้อนี้มีตีน ตีนล้วนๆ มีขาหมูครับ มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดต้มพะโล้ขาหมูไว้ครับ เดี๋ยวมากินกับพี่น้องอ่ะครับ ช่วงเวลานี้กะอย่าคือเก่าครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับพี่น้อง กดติดตามหลายๆ เฮ็ดให้แซบเสยofficial ผ่านเงื่อนไขไปให้ได้ครับ โอ้ย หน้าเป็นเมือก กลับมากับมาขลนในครัวเลยครับ บรรยากาศครัวบ้านๆ ป๋าแจ็ค ครัวแซบเสยเลย ช่วงนี้เฮากะตุนขาหมูไว้ก่อนครับ อ้อ เปิดคลิปมานี่เรียวๆ ปานแบบ โอ้ย ปานซ่องเฮ็ดอาหารเกาหลีเลย <laughs> อ่ะ ขอเวลาตุนก่อนครับ เดี๋ยวมากินพร้อมกันกับพี่น้องครับ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาพ้อกันครับ มาเบิ่งผู้ เบิ่งผู้ ทำความสะอาดครับพี่น้อง เผาขนก่อนมัน เผาขนออกจากเท้า จากตีน งานนี้ตีนล้วนๆ โอ้ เสียงเจ๊โซดาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย แซวแซวอยู่ ป๊าด คักล่ะครับพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย มีคนมาหายายครับ <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ ได้แล้วครับพี่น้อง ตีนหมูพะโล้ พะโล้คากิ ตุ๋นข้ามมื้อเลย เพื่อสิได้กินมื้อนี้ครับ อ๋อ เพื่อสิได้มากินกับพี่น้องมื้อนี้ครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อ ตุ๋นแบบเปื่อยๆ เลย เอาเปื่อยคักครับ เอาเปื่อยแบบนุ่มแบบสู้แบบรู้แบบหลุดออกจากกระดูกเลยฮะ อื้อหือ ถึง เป็นเมนูที่เพื่อสิได้กินครับ พิลึก เฮ็ดพิลึกขนาดเลย <laughs> ตุ๋นจนเอา คัก แล้วก็เพิ่งมีเวลาได้มาอุ่นกินกับพี่น้อง เอ้าครับ ก่อนเริ่มลงมือกินนำกันครับพี่น้อง คือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ็คแซบเสย Official นะครับ กับเมนูมื้อนี้ พะโล้ตีนหมู พะโล้คากิ พุ้นนะ ป๊อ ถาดเบิ่มๆ ถาดบักใหญ่เลย โอ้ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย เจี๊ยบ ไป มากินนำกันครับ เอากับข้าวเจ้า อ่ะ มาครับพี่น้องมา กดติดตามเลยเด้อ ซิมไข่ผมดู ผักแอมเหมือนมะแตงของเรา พุ้นนะครับ ตุ๋นจนหลุดออกจากกระดูกเลย ดูครับ ตีนนะเนี่ย พุ้นนะ จะหลุด อ๋อ พุ้นนะครับ เปื่อยๆ ดูครับ จะหลุดแบบ ถ้าไผที่มักแบบเด้งหนึบกว่านี้ก็บ่ต้องตุ๋นเหิงปานนี้ครับ แต่นี่ป๋าแจ็คลองเบิ่ง อยากตุ๋นจนแบบเปื่อยๆ เปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งเอา พุ้นนะครับ เอาหนัง น้ำจิ้มซีฟู้ดมึงดูครับ ความหวานของพะโล้ตีนหมู มา ตัดกับความเปรี้ยวของน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย เอาหมดทั้งตีนใส่จานเลย เห็นจะๆ นะปอ <laughs> โอ้ย ย่านเฮ็ดหลุดมือมันหนัก กินเล็บตีนครับ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนำเนี่ย คักเลยพี่น้อง ซ้อนตัดขาดออกมาเป็นยวงเลย เมนูเด็กอ้วน ไข่ทั้งลูก มาครับ แข้งไข่ละบาดเนี่ย เมนูนี้ต้องใช้มือเลยพี่น้องขออภัย ชวนพี่น้องมากินข้าวยามแลงเลย ตุนถ่านครับ ข้ามวัน ข้ามคืน ข้ามคืน ไม่ข้ามวัน ข้ามคืน แต่ว่าเพิ่งได้มากินกับพี่น้องตอนแลง แตงกวาตัดเลี่ยน น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆ เมนูนี้ต้องกับข้าวสวยครับ เนื่องจากมันเป็นคากิครับ เป็นกระดูก มันก็เลยจะมีความกินยุบยับสักหน่อย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย ฟิน กินข้าวพร้อมเสียงหมาเห่าหมาหอน คักขนาด พุ้นนะครับ มันเปื่อยจนแบบพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันเปื่อยฮะ พุ้นน่ะ เปื่อยจนแบบ โอ้ย ขอใช้มือเลยล่ะ ดูครับ เอ็นมันจนแบบ หมาจนเห่าอ่ะ ขึ้นเอาสมัยไป เปื่อยจนหมาเห่า เอาล่ะ หมาบักดำเห่าอยู่หน้าเฮือนครับ ยายจนไห้แล้ว อุ้มคากิ อุ้มตีน อุ้มตีน น้ำจิ้มซีฟู้ด คักแท้ คุ้มกับการเสียเวลาไป ขออภัยในความบ่สุภาพด้วยพี่น้อง เพราะกินตีนนะครับ กระดูกมันอยากหลาย คากิอะ มันก็เลยกินยากนิดนึง แต่ว่าสำหรับคนที่แบบมักนัว มัก อื้อหือ คักขนาดนี้ นะครับ เปื่อยแฮงจนกระดูกนี่ดึงแยกออกจากกันได้เลย ดูด จูดๆ สวรรค์ของคนมักแทะ โอ้ย ขออภัยที่เสียมารยาทแล้วล่ะครับ กินผู้เดียวบ่สนใจละ โอ้ย ความสุขของคนมักกินตีนเนี่ย <laughs> เอ้า ดูดเล็บตีนมึงเหรอ มา ถึง คักแล้ว พะโล้คากิครับ พะโล้ตีนหมู <laughs> เมนูนี้ถือว่าปากจนมันนะ แซบครับ แซบเลยล่ะ ฟิน สำหรับคนที่มักกินหนังหมู มักกินแบบส่วนของคากินี่ คนที่เคยกินนี่ฮู้ว่ามันสิมีความเด้ง มันสิมีความเอ็นๆ ครับ แล้วตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยว ได้แตงกวาตัดเลี่ยน โอ้ย คัก อ่ะ เอาเป็นว่ากินต่ออยู่ครับ บ่ได้เอาไปใส่ดอก กินต่ออยู่ แต่คลิปสิยาวเกิน กับ EP นี้ก็ฝากพี่น้องครับ กดติดตามหลายๆ กดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ก็ดี ให้ผู้อื่นได้เห็นนำนะครับ ให้ผู้อื่นเข้ามาเบิ่งนำ ก็ฝากเพิ่นกดติดตามให้ป๋าแจ็คนำแน่ครับ ช่องแซบเสย Official ก็สิโตไปพร้อมกันกับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปหน้าครับ ป๋าแจ็คสิพาไปกินเมนูหยังครับ ทีมงานเมียจ่มสิพาไปเฮ็ดหยังครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ เพราะว่าที่จริงพรุ่งนี้วันอาทิตย์เฮามีนัดที่หนองสามบ้านโพนนาไก่ เฮาสิไปผ่าหนองกับทีมงานเมียจ่มกับพี่น้อง ทีมงานเมียจ่มสิมาส่ำใด กดติดตามไว้แล้วกลับไปพ้อกันครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ พบพ้อกัน EP หน้านะครับ กลับมาพบกัน EP หน้าครับ